สวัสดีครับ ผม อาจารย์จิตเจริญสอนขวัญที่ปรึกษาที่ประชุมประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทย ทปสท เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยเทศกาลสงกรานต์นี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกดลบันดาลให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคณาจารย์ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ มีโชคลาภนะครับ ร่ำรวยนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงห่างไกลโควิด ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ขอให้ท่านมีความสุขมากๆครับผมสวัสดีครับ